ครับ ซึ่งการประกอบพิธีเหยาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประกอบพิธีเหยา ลงสนามนะครับไหว้ ครูบาอาจารย์นะครับแต่ละปีแต่ละปีก็จะประกอบในช่วงห่วงเดือนสามและเดือนสี่นะครับ และก็การประกอบพิธี เหยาผีมูลผีบรรพบุรุษในวันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งชาวโซ่เคารพนับถือบรรพบุรุษนะครับผีบรรพบุรุษนะครับหรือว่าจะเป็นการเยาผีฟ้าผีน้ำนะครับผีฟ้าผีน้ำนี่จะเป็นผีโดยธรรมชาติทั่วไปนะครับตามห้วยตามหนองตามคลองตามบึงตามโพนตามป่าว่าง่ายๆตามให้ตามนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเมื่อนี้กับเยาผีบรรพบุรุษให้เพิ่นไปครอบเพิ่นนะครับ
ทดสอบ เข้าไปเข้าออนเข้าออนคือออนยาพระราชาออน อาญาพระราชาเออนี่ก็ใจก็คุกสอมมือก็อีสอมมือตักเดือดรอรอก็ จะได้เติมให้กูเมีย จะได้เคลียให้ละทุตา
จังหวะ อาลัม
แต่ตาเมียให้หลังไฟตา
พรังบท ของชนเผ่าไทโซ่
แต่ตาตาให้หลังไฟเกลือ
พี่น้องเคยฟังสถานีวิทยุ
ไปเดือมอเท่าไร
สมัยตะกี้แต่เก่าบ่ มันก็คือดนตรีจังหวะเกลียวเกลียวห้องเกลียวลำ
ผู้เฒ่าย้อนลองคือ ผู้อ่อนย้อนลอง
มันก็ฮีดคองอันเดียวกันนั่นแหละพี่น้องจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง
ให้ได้มอเท่าไรเออ
มันสิค่อย
สู่เด้อ
ดนตรีเป่า
ญาพนละสาม
เป็น ก้าวถึงบรรพชนบรรพบุรุษในส่วนนี้
จะได้เกียรถเราก็คือ
ซึ่ง
จะได้เกียตัวเราก็ตา
คำลำคำลำเป็นภาษาโซ่
ให้ได้มอเท่าไรเอ่
เพิ่นเอ่ยเพิ่นกล่าว
ย
เชื่อเชิญ
เสียงตีให้ชายังแง
ผีบรรพบุรุษ
เสียงเคียนให้ชูนนน
เมื่อนี้ ลูกหลาน
ชูเดอมาเท่าให้เอ่
บ่ได้
ย
หมิ่นประมาท
จะให้ตามที่ตัวละญาเท่าได้เด้อญาพนละสาม
ศาสตร์คุณ บรรพชน ผู้ ให้ลูกให้หลานได้เกิดมาได้อยู่ได้กิน ได้มีความสุขนะครับในส่วนนี้
ผู้เฒ่าย้อนลองคือลู
ฉะนั้นเมื่อนี้กะเหยา
กผู้อ่อนย้อนลองคือหุ่น
นะครับ เหยาเลี้ยงผีบรรพบุรุษเว้าง่ายๆ
ให้เด้อหุ่งเรื่องให้เอ่ย
ครอบเพิ่น ปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง
เที่ยลองมาเท่าล้านสูงอยู่มาเท่าล้าน
เป็นการแสดง จำลองสาธิตนะครับ ของลูกๆหลานๆสภาวัฒนธรรมอำเภอกุสุมาลย์
จะได้กันเดียงกัน จะได้ก็ได้เดียงกันมองได้
โดย โรงเรียนโพนแพงจีรวนนท์อุทิศท่านะครับ
เออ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 เชิญเชิญได้อะไรได้ที่ก็ที่ว่าอีกยาได้อะไรได้เอ
ซึ่ง ชุดการแสดงชุด้นี้นะครับ
ย
แสดงต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระกนิษฐานะครับสมเด็จพระเทพรัตน์มาแล้วสองครั้งนะครับ
เออ
ที่เมืองทองธานีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ โดยท่านทรงเป็น พระอนุรักษ์วัฒนธรรมที่ครองประเพณีในส่วนนี้ จังหวะโซ่จังหวะโซ่เหยานี่จักได้ความแบบใดนะ
ตึงตึงงามแมวให้ไง
เวลาเข้าทรงเลย
ตึงตึงงามง่วง
กระโดดโดดดองรถ เออเลอเออเลอเออเลอรถ
ตึงตึงแล้วก็หน้าตึงตึง
กับโมโหว่าความหมายคืออย่างนะครับ แต่ความหมายคำว่าเออเลอเออเลอเออเลอนี่
เออ
ภาษาโซ่ ตาลือตาเลอไปเฮ็ดเล่นบ่เฮ็ดอีหลีนี่นะตาลือตาเลอตาเลอเนี่ยเดี๋ยวทำเล่นไหมอันนั้นความหมาย ตาลือตาเลอตาลือตาเลออะไร แต่มื้อนี้ตาเลอบ่ได้ตาลือมื้อนี้หันเออสาธิตซื่อเด้อครูบาอาจารย์เด้อเออ
เออเธอ
คณะแม่หมอนี่บ่ต้องห่วงนะครับ เป็นกลุ่มสภา สภาเด็กนะครับ เรื่องขันมักบินใบสี ตำหูกตำศาสตร์ผ้าแก๊บผ้ามัดมีได้ กูแนวอเนกประสงค์นะครับชุดนี้
เสียงแม่ก้อนก็จอต่อซอยแม่ก้อนก็เทียงเสียงนึงมาจอทั้งเรา
สังเกตเบิ่งจังหวะลำสังเกตเบิ่งจังหวะครับนะครับ
ให้เด้อก้อนเจ้าละให้เอ่ยสดชื่นภาษาโชละให้ไง อ่อนแรงน้องเสียละวอแสงไง เด้อไม่ท้องละให้เอ่ย
แน่ สกีรีดควางให้ได้ไปอย่าลืมฮีตคองประเพณีเฮาเด้อว่าท่านเพิ่นเว้า อ่า แน่ ผมเกิดมากะได้ยินเพิ่นเหยา เอ่อในเฮือนเหยาอัน ปัวผีนะครับคำว่าเหยาอันรักษาผีนี่แสดงว่า ลูกหลานไอ้น้องเฮาเฮ็ดผิดน้ำบรรพบุรุษบอกเคารพนับถืออาจสิไปละล่ำล่วงเกิน ในแจในเฮือนลูกไผ่ ลูกเขยไปอย่างสิเพิ่น
อ่ะ สกี้เลย
เฮ็ดให้เฮาบ่สบายนะครับคือคนนี้หรือตามให้ตามนานะครับ
ที่ใส่ที่เที่ยงมาเลย
เออ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตัดไม้ซอยต่างๆนะครับบัดแล้วก็ป่วยเจ็บบ่สบายนะครับ ต้องไปเพิ่งแม่หมอล่าม เหยาแล้วบ่นี่นะครับ เอ่อลักษณะนี้นะครับ แม่นยังกะยาเว้าพื้นเฮ็ดฮีตคองประเพณีนะครับ
หุ่นหุ่นหุ่น
ขาดบ่ได้ เหล่าพี่น้องโอ้ อมตะเด้อเออ แน่เรียบร้อยได้เลี้ยงผีบรรพบุรุษเราะอ้อไปอยู่ดีมีแห้งเพิ่นว่าเพิ่นได้จิบเหล่าไหไปแล้วนะครับ เออ ต่อเนื่องนะครับมันเป็นการประกอบนะครับการเหยาคือรำโซ่ทั้งบั้งของชนเผ่าไทโซ่กุสุมานนะครับ เดี๋ยวในลำดับต่อไปผมจะเรียนเชิญ คุณครูโจ้นะครับ สุจิระนะครับสุรจิตนะครับสอนสกุลนะครับคุณครูผู้สอนนะครับ ครูผู้นี้เพิ่นสิเป็นพี่เลี้ยงสอน ใต้อรไทยลำบวงสรวงกุสุมาลย์นะครับน้องไข่มุกรุ่งรักมิ่งพนิษแต่ละปีนะครับสุดยอดอาจารย์โจ้ครับเรียนเชิญครับอาจารย์โจ้
โอ้ยจูจูเจอจูเลิกจูเลิกจูขมาน
ครับผมซึ่งการแสดงรำโซ่ทางบ้านนะครับแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับ แบ่งเป็นช่วงช้าและก็ช่วงเร็วนะครับ ซึ่งการรำช่วงช้านะครับจะมีท่ารำทั้งหมดอยู่ห้าท่านะครับ ซึ่งท่าแรกนะครับท่านี้เรียกว่าท่าเชิญผีฟ้านะครับเป็นการอัญเชิญผีบรรพบุรุษนะครับให้ลงมายะ